ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 เพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เมรุและฌาปนสถานทอดถวายณวัดชัยภูมิวนารามตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เนื่องด้วยเมรุและฌาปนสถานอันเป็นสถานที่ประกอบการฌาปนกิจศพประจำวัดชัยภูมิวนารามทำการก่อสร้างและใช้ประโยชน์มานานซึ่งได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาคณะกรรมการวัดชัยภูมิวนารามได้มีมติเห็นสมควรให้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นเพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของประชาชนทั่วไปแต่ทางวัดยังขาดทุนทรัพย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์อีกเป็นจำนวนมากจึงได้จัดทำกฐินสามัคคีขึ้นเพื่อจัดหาทุนทรัพย์สมทบในการบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ต่อไป ในการนี้ได้มีพันตำรวจเอกดร.นิรันดร์คิดบรรจงผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิผู้มีศรัทธาเลื่อมใสจองเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีจึงขอเชิญชวนสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ตามกำลังศรัทธา กำหนดการวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 9 นาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคีณศาลาการประเรียนวัดชัยภูมิวนารามเวลา 17 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินสามัคคี วันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 8 นาฬิกาต้อนรับสาธุชนผู้มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคี เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุและสามเณรทั้งอาราม เวลา 12 นาฬิกาสาธุชนร่วมกันรับประทานอาหาร เวลา 13 นาฬิกาประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธีที่ ประธานฝ่ายสงฆ์พระปริยัติกิจวิธานเจ้าอาวาสวัดชัยภูมิวนาราม ประธานฝ่ายคารวาสพันตำรวจเอกด็อกเตอร์นิรันดร์คิดบรรจง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจเดชานุภาพพระพุทธศรีละบัญชรพระพุทธสมปรารถนาโปรดอภิบาลปกป้องคุ้มภัยให้สาธุชนทุกท่านประสบความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติขอความปรารถนาที่ดีงามจงสำเร็จดังมโนรสแห่งความปรารถนาทุกประการเธอ